ว่าให้ช่วยติดตามเรื่องถนนทั้งสองเส้นนะครับ เพราะว่าจะได้ช่วยลดปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับ
รู้สึกดีใจมากนะคะ ที่มามอบบ้านให้แม่วันนี้นะคะ ขอกราบขอบคุณมากค่ะ
โครงการดีๆนี้เราจะทำตลอดไปทุกปีนะครับเพื่อเสริมสร้างศักยภาพของเด็กนักเรียนของเยาวชนของตำบลมาบยางพรของเราตลอดไป สวัสดีครับพี่น้องชาวมาบยางพรที่รักทุกท่านวันนี้ผมอยู่ที่หมู่หกตำบลมาบยางพรมีโครงการดีๆมาส่งความสุขมามอบให้กับพี่น้องชาวหมู่หกนะครับวันนี้ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอสนำทำระบบ ซี เอส อาร์ นะครับมอบบ้านให้กับผู้ยากไร้เข้าเกณฑ์ที่ว่าจนจริงไม่มีที่อยู่อาศัยจริงนะครับมีทะเบียนบ้านอยู่ในตำบลมาบยางพรเป็นโครงการดีๆของธอสเนื่องในโอกาสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฉลองครบรอบหกพรรษาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาด้วยนะฮะแล้วเมื่อวานซืนเป็นวันที่ฉลองสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยวันแม่แห่งชาติวันนี้ถือเป็นวันโอกาสดีนะครับที่ป้าของชาวบ้านหมู่หกได้รับบ้าน สองแสน บาทนะครับทุกปีนะครับธอสจะมีโครงการดีๆให้กับของตำบลของอำเภอของจังหวัดนะฮะเข้าเกณฑ์มาตรฐานอะไรเราเขามีเกณฑ์ของเขาอยู่ก็คุณป้านี้คุณป้าพรเกทิพย์นะครับแกก็อยู่อาศัยที่นี่มาสักยี่สิบปีแล้วนะครับเป็นคนที่มีประวัติดีเข้าเกณฑ์ที่น่าจะต้องมอบให้ธนาคารอาคารของก็เลยเห็นความยากไร้ของแกนะครับเป็นนโยบายของธอสอยู่แล้ววันนี้ผมก็เลยนำเสนอว่าความสุขที่เรามอบให้นอกจากงบของอบตแล้วก็ยังมีงบที่ภาคเอกชนภาครัฐอีกหลายหน่วยงานจะมาร่วมเสียนากับเราด้วยเรายินดีนะครับยินดีไม่เราไม่เราไม่ปิดกั้นเราไม่ว่าจะต้องเป็นงบของอบตอย่างเดียวนะครับเงินอุดหนุนหลายที่หลายอย่างเข้ามาเรายินดีหมดนะฮะงบประมาณเราจะได้ไปใช้อื่นได้แต่เราถ้าเกิดไม่มีคนอุดหนุนเราก็ยินดีถ้าเข้าเกณฑ์ไม่ผิดระเบียบถูกกฎหมายเราก็สามารถให้ได้วันนี้ผมก็ขอขอบคุณหน่วยงานธอสอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เห็นความสำคัญของผู้ยากไร้ของตำบลมาบยางพรของเราโดยเฉพาะวันนี้เริ่มที่หมู่หกปีหน้างบประมาณหน้าเราก็จะหาผู้เข้าเกณฑ์อีกต่อไปนะฮะทั้งเจ็ดหมู่ใครมีมาตรฐานในการรับรางวัลรับมอบบ้านอย่างนี้เราก็จะดูให้นะฮะเราดูให้เราดูให้เรายินดียินดีเป็นตัวกลางเชื่อมให้นะครับเป็นโครงการที่ดีนะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับธอสนะครับหน่วยงานที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมเรายินดีนะครับวันนี้ผมก็ในนามของผู้บริหารก็มารับมอบอย่างเป็นทางการเป็นสักขีพยานนะครับท่านรองลุงเพชรกำเนิดทองนะครับดูแลส่วนนี้ด้วยผมก็ขอบคุณท่านรองลุงเพชรแล้วก็ผู้บริหารอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับสวัสดีครับ
วันนี้ธนาคารอาคารสงเคราะห์สำนักงานเขตระยองนะคะพร้อมทีมงานเรามามอบบ้านให้กับคุณพรเกตทิพย์นะคะเป็นโครงการ ซี เอส อาร์ ซ่อมสร้างให้กับผู้ยากไร้ผู้พิการแล้วก็ผู้ด้อยโอกาสนะคะเป็นงบประมาณ สองแสนสี่พัน บาทโดยสร้างบ้านหนึ่งหลังนะคะแล้วก็มอบสินค้าอุปโภคบริโภคไฟส่องสว่างนะคะให้กับลูกบ้านนะคะเนื่องใน พิธีมหามงคลครบ เจ็ดสิบสอง พรรษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ค่ะธอสเราจะมีโครงการดีๆแบบนี้ทุกๆปีนะคะก็คือซ่อมสร้างนะคะนอกจากมีซ่อมสร้างแล้วยังมีโครงการจิตอาสานะคะสร้างห้องสมุดนะคะวัดวาอารามนะคะพร้อมทั้งมอบทุนการศึกษาและอีกหนึ่งสิ่งที่เราภาคภูมิใจคือเราเป็นผู้สนับสนุนหลักให้กับสมาคมเทควันโดนะคะซึ่งได้รับเหรียญทองในกีฬาโอลิมปิกที่ผ่านมาค่ะธอสเราทำให้คนไทยมีบ้านนะคะคือพันธกิจของเราทำให้คนไทยมีบ้านนอกจากทำให้คนไทยมีบ้านแล้วเรายังมีสินเชื่อมีเงินฝากนะคะสลากออมทรัพย์ท่านที่รับชมนะคะหรือลูกค้าของเราสามารถที่จะใช้บริการธอสได้ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะและสำหรับโครงการดีๆแบบนี้นะคะเราอยากให้ทุกๆท่านได้มีการปันน้ำใจแบ่งปันให้กับผู้ยากไร้นะคะคืนกำไรให้กับสังคมนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอกราบขอบคุณนายกนะคะ และผู้เกี่ยวข้องทุกคนนะคะ ที่มามอบบ้านให้แม่วันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ